บันทึกลับเซียนหุ้นพันล้านนะครับ ก็ผมตอนนี้กำลังทำซีรีส์เกี่ยวกับบันทึกลับเซียนหุ้นพันล้านนะ ก็ผมจะเล่าประสบการณ์การลงทุนนะ ตลอด 14 ปีของผมนะครับ ซึ่งผมได้พบเจอเซียนหุ้นนะครับ หลายท่านก็เป็นเซียนหุ้นพันล้านนะครับ หลายท่านก็อาจจะเป็นหลักร้อยนะ บางท่านก็อาจจะหลักสิบนะครับ แล้วผมก็กำลังเดินทางนะครับ ไปสู่ เส้นทางที่พยายามที่จะเดินไปให้ถึงนะ <laughs> กำลังพยายามเดินทางอยู่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจติดตามซีรีส์ชุดนี้นะ ตอนนี้มีถึงตอนที่ 6 แล้วนะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ YouTube นะครับของ Naiwaen ลงทุนได้นะครับ กด Subscribe ติดตามกันไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วผมจะพยายามที่จะบอกเล่าประสบการณ์นะครับ ผมเชื่อว่าการบอกเล่าแนวคิด การถ่ายทอดแนวคิดส่งต่อแนวคิดเนี่ย จะทำให้ นักลงทุนได้ประสบการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ ดีกว่าการบอกหุ้นรายตัวนะครับ แล้วก็ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านก็จะ มีแนวคิดที่ถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตไปข้างหน้าและมีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ